นับเป็นโคตรข่าวร้ายสำหรับแฟนเชลซีก่อนที่สังเวียนพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จะเปิดฉากขึ้นครับเพราะว่านักเตะที่เป็น key man สำคัญอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู่อาจต้องหายหน้าหายตาไปพักใหญ่เขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าจากเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับดอร์ทมุนด์ซึ่งเดิมทีก็คาดกันว่าอาจจะพักไม่นานเพราะไม่ได้ดูเจ็บหนักถึงขั้นร้ายแรงแต่ล่าสุดทางสโมสรได้ออกมาประกาศยืนยันแล้วว่าเอ็นคุนคู่เจ็บหนักกว่าที่คิดและจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดต้องใช้เวลาพักฟื้นนานถึง4เดือนการหายไปของเอ็นคุนคูจะส่งผลขนาดไหนเพราะวันนี้เป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมถึง126 ประตูจาก172 เกมเมื่อสมัยอยู่กับไลป์ซิกแบ่งเป็นยิง 70 และ 56 แอสซิสต์นี่เป็นผู้เล่นที่มีทักษะ skill รอบด้านทางเทคนิคความรวดเร็วที่คล่องตัวดีมากๆยามไปกับบอลเช่นเดียวกับสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนี่เป็นผู้เล่นที่มีจุดเด่นในเรื่องการสร้างสรรค์เกมแถมยังผลิตสกอร์ให้กับทีมได้ด้วยตัวเองเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกกองหน้ามิดฟิลด์ตัวรุกเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่อาวุธครบมือดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เอ็นคุนคูจะได้รับการยกย่องว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะดีสุดในบุนเดสลีกาเมื่อสมัยที่ค้าแข้งอยู่ในเยอรมันเขาได้ลงสนามให้กับเชลซีไป 5 เกมในช่วงปรีซีซั่นและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผลงานเข้าตาถึงจะเป็นนักเตะใหม่แต่ทว่าปรับตัวได้ดีและไวมากๆการมีเอ็นคุนคูอยู่ในสนามนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าเกมรุกของเชลซีมีมิติและมีความอันตรายมากขึ้นเอ็นคุนคูเป็นผู้เล่นที่สร้าง impact ให้กับทีมได้แบบเห็นได้ชัดถูกมองว่านี่เป็นหนึ่งใน key man สำคัญและเป็นอาวุธเด็ดของเชลซีแน่ซึ่งถ้าจะถามว่าการหายไปของเขากว่า 4 เดือนจะส่งผลกับเชลซีแค่ไหนก็คงตอบตรงๆว่าส่งผลมากแน่นอนที่ผ่านมาตลอดช่วง 3 ปีกับไลป์ซิกทางเอ็นคุนคูเจออาการบาดเจ็บเล่นงานไปทั้งหมด 6 ครั้งใช้เวลาพักฟื้นรวมกันไปทั้งหมด 181 วันพลาดลงสนามไป 20 เกมหากเราเทียบเคสที่เจอณตอนนี้กับประวัติอาการบาดเจ็บที่ผ่านมานะครับเขาเคยบาดเจ็บที่หัวเข่าและเอ็นฉีกมาแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วและใช้เวลาพักฟื้นถึง 83 วันกว่าจะกลับมาลงสนามได้เราไม่รู้ว่าเคสนี้จะเป็นการเจ็บซ้ำที่แผลเดิมหรือเปล่าแต่การที่เอ็นคุนคูต้องหายไปนานขนาดนี้ก็เท่ากับว่าเขาจะพลาดโอกาสลงเล่นกับทีมไปราวๆ 16-17 นัดซึ่งนี่ยังไม่รวมพวกเกม FA ครับหรือคาราบาวครับลีกครับด้วยนะครับโดย 16-17 นัดที่ว่าไปนั้นจะมีการเจอกับลิเวอร์พูลวันนี้เวสต์แฮมสัปดาห์หน้าตามด้วยลูตันทาวฟอเรสต์บอร์นมัธวิลล่าฟูลแลมเบิร์นสลีย์อาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์แมนซิตี้นิวคาสเซิลไบรตันแมนยูเอฟเวอร์ตันและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเอ็นคุนคูเล่นเป็นกองหน้าในเกมกับไบรตันยืนเป็นมิดฟิลด์ในตัวรุกเกมกับนิวคาสเซิลส่วนในเกมกับฟูลแลมและดอร์ทมุนด์เขาออกสตาร์ทยืนตำแหน่งปีกซ้ายแต่ในระบบ 4-2-3-1 ของพี่พอตว่ากันว่าเขานะครับจะได้รับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นก็หมายความว่าการขาดเอ็นคุนคูไปเท่ากับว่าตอนนี้เชลซีไม่มีผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกที่สามารถหวังผลได้แบบเขาสักคนถ้าเกิดต้องหายไป 4 เดือนแน่นอนว่ามันจะเป็นปัญหาแน่นอนซึ่งเราก็ต้องมาดูแหละครับว่าเชลซีและพี่พอตจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ทางเลือกแรกก็คือให้โอกาสกับคานี่ชุกบูเมกาเพราะว่าในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานะครับพี่พอจับเขาไปเล่นตำแหน่งนี้แต่ทว่ามันก็มีคำถามคือเขาจะกล้าไว้ใจให้เด็กอายุแค่ 19 ปีรับบทบาทสำคัญในเกมแข่งขันอย่างเป็นทางการหรือเปล่าอีกทางหนึ่งก็คือการหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพซึ่งมันก็ยังพอมีเวลาอยู่ครับและถ้าหากพูดถึงผู้เล่นตำแหน่งนี้เชลซีกำลังมีข่าวลือกับไมเคิลโอลิเซ่ของพาเลซและเนม่าที่ล่าสุดก็มีรายงานว่าได้แจ้งกับทางปารีสแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมแต่ก็เป็นที่คาดกันว่าตัวของเนม่าต้องการกลับไปที่บาร์เซโลนามากกว่าแต่ก็อย่างที่เราทราบกันแหละครับว่าบาร์เซโลนาค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของการเงินดังนั้นเชลซีก็ยังพอมีโอกาสถ้าอยากได้เนม่ามาจริงๆซึ่งแฟนๆของเชลซีตอนนี้นะครับหลังได้เห็นข่าวว่าเอ็นคุนคูเจ็บหนักและต้องพักยาวในโลกโซเชียลก็มีกระแสเรียกร้องให้สโมสรไปกระชากตัวชูเอาเฟลิกซ์กลับมาร่วมทีมอีกครั้งเพราะว่านี่เป็นนักเตะที่มีผลงานค่อนข้างเข้าตาเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาดูแหละครับว่าเชลซีจะหาทางจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร